ปัญหาชีวิตคืออะไร ดัง ๆ เข้ามาใกล้
ปัญหาชีวิตก็คือ คือที่มานี่มาขอข้อมูลเพื่อจะส่งเด็กไปเกิดนะคะ
ๆอะไรนะ
ยังไงนะคะ
มาขอข้อมูลจะส่งเด็กไปเกิดนะคะ
แล้ว
แล้วปัญหาชีวิตก็เกี่ยวกับเอ่อครอบครัวไม่ลงรอยแค่เนี้ยค่ะ ปัญหาชีวิต
เอ่อแท้งหนึ่งคนค่ะครอบครัวไม่ลงรอยค่ะ
สุขภาพโอเค
โอเคค่ะ
การงานการเงินโอเค
โอเคค่ะ
ครอบครัวไม่ดีอย่างเดียว
ค่ะ
อ้าว รู้ว่ามันมีเรื่องของเด็กหนึ่งคน
ใช่ค่ะ
อ่า เกี่ยวข้องโดยตรงไหมท่านเทวดา
มีส่วนอยู่แล้วท่านเอ๋ย หากมีเด็กเลยนั่นแหละหนอ คงไม่ต้องรีรอ จัดการหนอกันแน่แท้นั่นแหละเอ๋ย
แล้วพร้อมจะจ่ายเขาเปล่า
พร้อมค่ะ
อ่า พร้อมจะจ่ายเขาเลย
ชายหรือหญิงกันเล่าท่านหนอ
อืม มีความรู้สึกว่าเป็นผู้ชายค่ะ
ถูกต้องไหมท่านเทวดา
เขาพร้อมจ่ายแล้วใช่ไหมท่าน
พร้อมจ่ายนี่คือหนึ่งกุมภานะคะเดือน
เดือนไหน
หนึ่งกุมภาเจ้าค่ะ
กุมภาหนึ่งกุมภา
กุมภาจะจ่ายให้เด็กไปเกิด
ค่ะ
เห็นเป็นเด็กชายกันนั่นแล
อ่า ตรง อ่า โอเค
เด็กชายชื่อ
กี่วันดี
หนูเหรอหลวงตา
ใช่ลูกเขาเปล่า
เดี๋ยวดูกันนะว่าใช่หรือเปล่าปิดฉันไม่ชี้เลยเห็นแต่ลูกกระตา
เปิดหน้าหน่อยค่ะพี่เปิดหน้าหน่อยค่ะ
อ่าอ่าอ่าไม่เป็นไรหรอก เธอรู้อยู่แล้ว
ขอเอออันนี้เดี๋ยวมันจะมีปัญหาครอบครัวตามมา
โอเคไม่ไม่ใช่เขาก็ไม่พามาหรอก
ใช่หลวงตาแย่หลวงตาเล่นเฉยๆแหละ
อ้าวชื่ออะไร
ชื่อตรง
ชื่อตรงค่ะ
ชื่อตรง
ตรงเหรอ
ตรงค่ะ
ไม่ใช่ มีชื่อด้วยชื่อตรง
ชื่อตรง
ชื่อเด็กชายชื่อตรงอ่ะ
ซื่อตรง
มันชื่อสัตว์นะหลวงตาแต่หนูไม่เอาสัตว์อ่ะ
ชื่อค่ะชื่อ ซื่อสัตย์ซื่อตรง
มี
เนี่ยหลวงตาหนูปู่ให้หนูชื่อสัตว์หนูไม่เอาหนูชื่อตรงดีกว่าหนูไม่อยากชื่อสัตว์
ซื่อตรง อ่า ซื่อตรง เป็นคนซื่อตรง
ใช่หนูคนชื่อตรง
อ่า ตามนี้ เขาจะให้ไปเกิดแล้วก็พร้อมไปเกิดหรือยัง
พร้อมครับ
อ่า ดีมากกินอะไรว่าไป
อ่าได้เดี๋ยวสิกินกินหลวงตากินให้มันหมดเลย
พูดไปเลยพูดไปเลย
สปาเกตตี้ไอ้กินสเต็กอ่ะ
อ่า พูดไป
กินพิซซ่า อะไรอ่ะ banana boat อ่ะไอศครีมเหรอไอติมเหรอกินหมดทุกอย่างเลยหลวงตา ไอติมก็อยากกินอ่ะหลวงตา
อ่า จดทันหรือเปล่า
ไก่ KFC ก็เอานะหลวงตา
อ่าดี
สุกี้ก็เอานะ อร่อยดี
จบ อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
เยอะแยะ
เมื่อเช้าแม่เอาสังฆทานกับผ้าไตรมาถวาย แต่ยังไม่มีชื่อลูกอะค่ะ ได้ ลูกไปรับเลยอะค่ะได้ไหมอันเนี้ยเพราะว่ามาถวายตอนเช้าอะค่ะ
เมื่อเช้าเอาสังฆทานกับผ้าไตรมาถวายยังไม่มีชื่อลูกอยากให้ลูกได้รับ
นี่ไงซื่อตรงไงได้รับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเบิกเอาบุญไปรออยู่ข้างหน้า เขาตั้งใจมาให้ทำให้เธอ
สังฆทานแล้วก็ไต
ตามนี้
อือฮะ
อ่า
เดี๋ยวรับข้อมูล
ยังงงอยู่ครับ
เดี๋ยว
เอาไปก่อนรอบนึง
เดี๋ยวรับข้อมูลก่อนนะ
ยังงงๆอยู่ครับ
ว่าคุ้มเปล่าวะ
อ่ะ
อ่าอ่าอ่าเสื้อผ้า
เสื้อผ้าเอาครับหลวงตา
ว่าไป
เอาเสื้อยีนกางเกงยีนนะหลวงตา
หนึ่ง
รองเท้าผ้าใบนะ
ตามนี้
ชื่อตรง
ซื่อตรง
ครับ
บวชกี่วันเจ้าคะ
กี่วันสิบห้าวัน
สิบห้าวันครับ
อ่าสิบห้าวัน
หลวงตา ขอวอติดต่อหน่อยได้ไหมอ่ะ
วอติดต่อ เอาไปซื้อวิทยุมาวอมาตามนี้
ได้ได้ ของเด็กเล่นใช่ไหมคะ
เครื่องเดียวไม่ได้นะ
เอาซื้อ
มันต้องมีสองสามเครื่องติดต่อกันคนละมุม
สองเครื่องพอแล้ว อย่าไปติดต่อกันมากหนวกหูชาวบ้าน
อ้าวเรามีได้สี่มุมนะ
เอาซื้อมาสองสามตัวแล้วกัน ไอ้พลาสติกอ่ะ
พลาสติก
เอา
มันใช้ได้เหมือนกันจริงๆใช้ได้เหมือนกัน
มันใช้ได้เดี๋ยวเขามีระบบเทคโนโลยีใส่เข้าไป
มันใช้ได้
ไม่ พลาสติกมันไม่มีแม่เหล็ก
เอ้ย
มันใช้ได้จริงๆนะมันใส่ถ่าน
มันโทรได้โทรจิตวิญญาณเขาไม่โทรอะไรกันมากหรอก ตามนี้อ้าวปล่อยสัตว์
หลวงตาเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนมันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า
ใช้ได้จริง
ไม่ไม่เกิดมันผิดพลาดขึ้นมา
ใช้ได้
มันมันจะลำบากกับการสื่อสารนะหลวงตา
ไม่ไม่ลำบากหรอกอ่าใน Lazada อะไรมีขายนั่นแหละ วิทยุวอวอกัน ตามนี้
ใช่เอาวอนะหลวงตา
อ่าวอวอ
เอารุ่นอย่างดีเลยนะ
อ่า ซื้อมา มันเป็นคู่มั่งคู่ละสองตัวใช่ไหม
ครับขายเป็น
ๆใช่
สอง
คู่ครับ
ค่ะแพ็คหนึ่งมี
คู่
เอาสองคู่
สองตัว
เอาสองคู่แล้วกัน ตามนี้อ่าเสื้อผ้าแล้ว
เสื้อผ้ายังจ้ะ
สังฆทานครับ
มีแล้วเสื้อผ้า
เสื้อยีนกางเกงยีน
จะยินเกง
ยีนยีน
เสื้อยีนกางเกงยีน
ยีนไง
ปล่อยสัตว์
รองเท้าผ้าใบ
ไปหลวงตาครับ
เอาอะไร
ไปกรอบสามตัว ไปหายขมสามโลหลวงตา
ขมสามกบสามตามนี้
ไม่ใช่หอยขมสามโลไม่ใช่สามตัว
อ่าสามโล กบสามตัว
ครับ
สังฆทานหนึ่งชุด
ครับ
จบ
ครับ
ไปได้ นี่ผลงานเป็นยังไง
เต็มที่ครับ
ที่ผ่านมา
ครับ
ไม่ปล่อยมือเลย
ก็อย่างปล่อยนะ ดีนะที่เป็นคนเดียวถ้ามีหลายคนก็คงจะหนักกว่านี้อ่ะ
แล้วทำให้เขาเรียกอะไรสังคมครอบครัวแตกแยก
ครับ
ไม่ให้ดีกัน
ใช่
ไม่ให้คุยกันรู้เรื่อง
ครับ คือทำยังไงก็ได้หลวงตาให้เขาเกิดความทุกข์ใจและร้อนใจอ่ะ
เหรอให้สลายมวลชนใช่ไหม
ใช่ เพราะเราไม่ชอบไงเราเกลียดเขาไง
เออ
โกรธเขาที่เขาทำร้ายเรา ก็เลยเอาแบบว่าเอาแบบนี้เลย อะไรก็ได้ที่ทำให้เขามีความทุกข์
เขาก็เลยพูดเขาก็เลยพูดกันทั้งครอบครัวไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง ไอเชี่ยมอะเชี่ยมเชี่ยม
เสียมเหรอเธอก็มือเสียมใช่ไหม
เชี่ยม
อ่า ตามนี้ผลงานเขาใช้ได้เปล่า
ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย
ทะลุเป้าเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขนมขนมน้ำเซเว่นใช่ไหมจ๊ะ
ขนมน้ำเซเว่นใช่ไหม
ได้ครับ
ตามนี้
ครับ
โชคดีไปได้เลย
เดี๋ยวพูดไปหลวงตาก็ไม่ให้ก็ยืนคนเดียวกินอะไรเยอะแยะหลวงตาบอก
ใช่ ซื่อตรง
ครับ
ชื่อตรงเฉย
ตอนนี้ก็รับปากแล้ว
ซื่อตรงค่ะ
ๆมีซื่อตรงด้วยเหรอ
ว่า
ซื่อตรง
จะ
ซื่อคล้ายๆกับซื่อสัตย์อะค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยว่าซื่อตรง
ตอนนี้ก็รับปากแล้วว่า จะปล่อยมือร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ไม่
กี่เปอร์เซ็นต์
ที่ฉีดพอมาก
เอ้ย ไม่พอต้องปล่อยมือไปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วอย่าเพิ่งไปไว้วางใจใครง่ายๆหลวงตา
เหรอ
ครับ
อ่ะ
เราหลวงตา
เดี๋ยวก็
เราจะทำอะไรเราต้องมีการ
ว่ามา
คือหนูเนี่ยปฏิบัติมาตั้งแต่ตั้งแต่นู้นเลยนะคะ
ประเมินผลอะ
แล้วก็ไม่ทราบว่าเขาได้รับผลบุญบ้างเปล่าคะตั้งแต่
ปฏิบัติมาก่อนหน้านี้ครับ
ค่ะ
ปฏิบัติมาเคยได้รับอะไรบ้างหรือเปล่า
ไม่ครับ
ไม่ได้อะไรเลย
ครับ
อ่า
เพราะมันไม่ได้ให้ชื่อตรงครับ
ไม่ถ้าเธอปฏิบัตินะ ชีวิตเธอต้องดีขึ้น เธอต้อง happy โอเค เธอทำอะไรมาก็ตาม เป็นบุญเป็นกุศล ปัญหาชีวิตเธอที่มีอยู่ต้องดีขึ้น แต่ถ้าไม่ดีขึ้นแสดงว่าไม่มีผล ไม่ตรงตัว ไม่ถูกใจ ไม่ได้รับการยืนยัน
ไม่ได้ตกลงด้วยหลวงตา
อ่าไม่ได้เซ็นสัญญากันว่าจะยอม
ครับ
ให้ใครก็ไม่รู้
ใช่ครับ
อ่า ตามนี้ฟังให้ดี
ชัดเจนยัง ชัดเจนยังชัดเจนยัง
ขออโหสิกรรมนะคะ อย่ามีเวรต่อกรรมนะนะลูกนะเดี๋ยวแม่ตั้งใจปฏิบัติเต็มที่เลยเกินร้อยเลย
เอาวอมาก่อน
เอา
อ้าวได้
บอ
เดี๋ยวไม่เห็นวอ
จัด
จะได้สื่อสารได้อ่าตามนี้
ถ้าวอพลาสติกแล้วแม่หอยเลย
ดูตามคุณภาพของใช่ไหม
ใช่หลวงตา
คุณภาพดีก็ชีวิตดี
ใช่
อ่า ตามนี้
ดูเจตนาด้วย
อ่าอ่าตั้งใจทำให้เขาจะได้ไปเกิด เธอไปทำเขาไว้ อ่า จบไปได้ รายที่ห้า
เดี๋ยวขอที่ถามจะถามหาคุณพ่อค่ะที่ตายไปแล้ว
เรื่องใคร
ถามหาคุณพ่อที่เสียไปแล้วค่ะ
แล้วเธอจะบวชให้เขาได้เปล่า
ได้ค่ะได้
อ่า เชิญไปได้แล้วซื่อตรง
ครับ
โชคดี ไป ขอให้มีความสุขอ่ามีความ
ไปแล้วรอหลวงตาเดี๋ยวรอวออยู่นะครับ
เออวอ
ครับ
โชคดี โชคดี
ของเด็กเล่นอันนี้ก็จัดถวายพระเหรอคะ
อ่า ท่านเทวดา เขาอยากจะ
เป็นสังฆทาน
ช่วยให้พ่อ ตายไปแล้วพ้นทุกข์ ตอนนี้พ่อชื่ออะไรดัง ๆ
ทวีบุญถึงค่ะ
ทวีบุญถึง
ค่ะ
ตายอายุเท่าไหร่
ตอนตายอายุหกสิบเอ็ดค่ะ
ตอนตายอายุหกสิบเอ็ดค่ะ
ทวีบุญถึงหกสิบเอ็ดตาย ตายไปกี่ปีแล้ว
ตายไปยี่สิบเก้าปีแล้วค่ะ
ยี่สิบเก้าปีค่ะ
ยี่สิบเก้าปีผ่านไป
เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ตอนนี้ไปอยู่ภพภูมิไหนแล้วท่านเทวดา
งั้นถามอีกทีนะท่านเอ๋ย ชื่ออะไรเลยกันเล่าหนอ
ชื่อทวีบุญถึงค่ะ
นายทวี นามสกุลบุญถึง
ค่ะ
ตายด้วยโรคอะไรกันเล่าพอ
เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
มะเร็งต่อมน้ำเหลืองเจ้าค่ะ
ตายตอนอายุเท่าไหร่เอ่ย
หกสิบเอ็ดค่ะ
หกสิบเอ็ดปี
ก่อนตายทำบุญบ้างไหมเล่า
ก็เขาก็มีทั้งเขาเคยบวชมานะคะสามสามหน
บวชกี่วันกี่เดือน
เคยบวชแบบ ก็เป็นสักระยะหนึ่งอะค่ะ แบบบวชสามสามครั้งแล้วอะค่ะ
บวชสามครั้ง
เป็นสามวัดอะไรประมาณนี้ค่ะชายสามบวช
บวชสามรอบแล้วครับ
ค่ะ
เข้าโบสถ์มาสามรอบแล้ว รอบละประมาณกี่วันสัก
ก็น่าจะเป็นพรรษาน่าจะเป็นพรรษาตอนสนุก
พรรษา ได้มีการเข้าบวชอยู่หลายครั้ง แสดงว่าก็ยังมีจุดใจต่ออยู่กับบุญกุศล การบำเพ็ญเพียรการบวช
ทำอาชีพกันอะไรเลย
เขาก็ทำกับที่บ้านอะค่ะพอดีที่บ้านมีเอ่อธุรกิจส่วนตัวแต่ก่อนนะคะก็จะทำกับคุณแม่เกี่ยวกับเสื้อผ้าอะไรเงี้ยค่ะกับผ้า
ขายอะไรนะ
ทำทำเกี่ยวกับเสื้อผ้ากับที่บ้านธุรกิจส่วนตัวเจ้าค่ะ
ธุรกิจส่วนตัว
อาชีพทำเสื้อผ้า เย็บเสื้อผ้าใช่ไหม
ปักค่ะปัก
ตัดเสื้อผ้า
ปักปักผ้า
ปักปักผ้าค่ะปักผัก
ปักเสื้อผ้าลงปัก
ค่ะ
อ่า
กินเหล้าบ้างหรือเปล่าเอ่ย
เขาเออรู้สึกเขาจะ
ดื่มไหมครับ
ดื่มค่ะ
โอเค มีดิ้งบ้างครับ
ท่านเอ๋ยถามอีกทีหนา ตายรวมแล้วกี่ปีแล้วครา
ยี่สิบเก้าปีผ่านมาแล้ว
ทวีศักดิ์หรืออะไรเอ่ย
ทวีบุญถึงอะค่ะ
ทวี
ชื่อทวีอย่างเดียวเจ้าค่ะ
นามสกุลบุญถึง
ตายไปยี่สิบเก้าปีแล้วใช่ไหม
ใช
ใช่ค่ะ
่
แต่ก่อนนั่งสวดมนต์หรือเปล่าเอ่ย
ก็มีบ้างอะค่ะมีบ้างแล้วก็
เคยบวชก็แสดงว่าเคยนั่งสวดมนต์บ้าง
เคยเห็นตอนนี้นะท่านหนา เห็นยืนเป็นหนุ่มแล้วล่ะค่ะ ใส่ชุดขาวหนานั่นแหละเอ่ย คงเป็นบุญเกื้อหนุนแหละท่านเอ๋ย
แล้วพ่อเธอ
เจ้าเลยทำบุญให้บ้างใช่ไหมเล่า
ใช่ค่ะ
เพราะบุญเก่าเคยบวชนะท่านหนา ได้ไปเกิดแล้วล่ะครา เป็นหนุ่มแล้วหนาท่านเอ๋ย
อ่ะ อ่ะพ่อเธอไปเกิด
ใส่ชุดขาวนั่นแหละเอ๋ยชอบหมดวันเลยในวันพระ แต่ยังว่ายังมีกิเลสอยู่ ให้รู้ยังอยู่ในชุดขาวเอ๋ย
อ่าอ่าอ่าอย่างนั้นก็จะทำอะไรให้ได้บ้าง
สุดแล้วแต่มนุษย์ท่านเอ๋ย
ก็ทำไปอยากทำอะไรก็ทำไป
จะทำเลยนั่นแหละหนอ
ขาวนี่หมายความว่าไปเกิดเป็นคนหรือเปล่าคะท่านไม่ได้
อะไรนะ
อะไรนะ
ไปเกิดเป็นมนุษย์หรือเปล่าคะที่เป็นชุด
ก็เป็นคนแล้วไงเป็นหนุ่มแล้วไง
เป็นคนค่ะ
ค่ะ เป็นผู้ชายค่ะ
เขาชอบเข้าวัดวันพระท่าน
โตเป็นหนุ่มก็เป็นผู้ชายครับ
ใส่ชุดขาวไปวันพระนั่นแหละหนอทำอย่างนี้นั่นแหละพอ แต่ยังไม่ซึ้งในธรรมะเอ่ย
อ่าก็คน
แต่มีใจใฝ่ในความดีท่าน ใส่ชุดขาวไปวัดน่ะท่านหนา ยังไม่ใช่ไปสวดมนต์ภาวนา ไปทำบุญในวันพระนั่นแหละเอ่ย
อ่ายังมีจิตใจฟักใฝ่แต่ไม่ซึ้งในพระธรรมเท่าไหร่
เพราะยังหนุ่มยังแน่นไงล่ะท่าน แต่ใจนั้นยังรักดีนั่นแหละหนอ ใจยังใฝ่ในความดีนั่นแหละพอ ของเก่าหนอติดตัวไปเช่นนั้นแล
อ่าพอเธอไปเกิดเป็นคนแล้วไม่ต้องไปห่วงอะไรเขาแล้ว
ไปเกิดเป็นคนที่อายุประมาณน่าจะประมาณเท่าไหร่คะตอนนี้
ก็หนุ่มๆอะค่ะพี่
เริ่มตรง
หนุ่มๆอ่ะยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามแถวนี้แหละ ตามนี้อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
ค่ะ โอเค
ทำบุญอะไรก็ทำไปอย่าไปถามอยู่ได้อ่ะจบเขาไม่ลำบากก็ดีแล้ว
อืม อ่ะไป
อ่ะ
คุณคุณวันลบ
รายที่ห้า
คุณวันลบครับ คุณวันลบ
ครับ
อ่า เชิญครับ มีปัญกุมารนี่กุมารนี่เป็นรับมากี่องค์ครับ
ด้านนู้นเลยจ้ะ
กุมารสอง
กุมารสองรักยมอีก
ไม่กุมารสองนี่มันหมายถึงว่ามันมีองค์เป็นผู้ใหญ่อีกองค์หนึ่ง
เออสรุปว่ากี่องค์ครับ
เฉพาะกุมารเนี่ยสอง
กุมารสอง
มาตรการคือในเนี้ย อันนี้มันของพัญญาผม มันมีสามเขารับมาสามองค์ กุมารสอง
อ๋อ
แล้วองค์องค์ผู้ใหญ่อ่ะ
อ๋อโอเค
อีกหนึ่ง
เป็นสามแล้วกันนะ
ก็นั่นแหละ เป็นสามที่ลงรายการไว้
อ่า โอเค รับรักยมมานี่รวมกุมารรักยมนี่คือกุมารใช่ไหมครับ หรือคนละองค์กัน
ใช่ใช่
แล้วรับขันมาอีก
รับขันอีก
รับขันกี่ขันครับ
รับครั้งแรกขันห้าขันเดียว แล้วมันอยู่ไกลก็เลยเปลี่ยนครูบาอาจารย์มารับที่นนท์นี้
เป็นสอง
เป็นสอง
ครับ
อืม
สองขัน
เป็นขันห้านี่สองแล้วพอรับจากขันห้าแล้วปั๊บทีนี้เออเลยไปปีหรือสองปีเขาก็เปลี่ยนเป็นขันเก้า
โอเค อ่า เป็นสาม
พอเออแล้วพร้อมด้วยขันครูอีก
เป็นสี่
อ่าและครูบาที่สามอีก
เป็น
ห้า
เป็นห้า
ขันห้าอีกไม่ไม่ใหญ่ขันห้าอีกขันหนึ่งแล้วก็มีขันเทพ
หก
ขันเทพเสร็จ ขันเทพเสร็จแล้วก็อะไรวะสมองไม่เดินแล้ว
อืม
เดี๋ยว
ขันเต็มบ้าน
ขันห้า ขันห้า ขันเทพ ขันเก้า
เจ็ด
ขันครู
แปด โอ้โห เล่นสงกรานต์ได้เลยนะเนี่ย
มีแค่นั้นน่ะครูบาอาจารย์สุดท้ายนี่
แปด
เยอะ
แปดขันครับ สงกรานต์ได้ครับ
แต่ว่า
มีมีเอาฟังง่าย มีขบวนการในการไปรับขันเข้ามาถึงแปดเก้าครั้ง
ครับ แต่ว่าตอนนี้บูชาอยู่ขันเดียวคือขันครู
อ่าไม่เป็นไร
อ่า
แปดขัน
เอาไปทิ้งบ้างไปลอยบ้างคืนบ้าง
ครับ
มีอยู่ที่บ้านเพียงหนึ่งขัน
ก็ที่มันเหลืออยู่หนึ่งเพราะว่าเอาไปลอย
อ่าอ่าอ่า
ส่วนส่วนเก่าเอาไปลอยหมด
ไปเข้าสู่ขบวนการทำพิธีรับขันมาแปดครั้งเก้าครั้ง มีกุมารอยู่สามเท่าที่รู้
แล้วมีครอบสงครอบเสียมด้วย
ครอบเสียนด้วย
เฉพาะครั้งสุดท้ายเนี่ย
ครอบเสียมีกี่ครั้ง
โอ้โห ประมาณแปดเก้าครั้งอะครับ
ครอบเสียอีกแปดเก้าครั้ง
ครับ
ครอบเสียน
ปัญหาชีวิตคืออะไรในเวลานี้
ก็
สุขภาพ
สุขภาพสี่ห้าโรคอะครับสี่หมอเนี่ย
เป็นโรคอะไร
เบาหวาน เบาหวานต่อมลูกหมากอักเสบ แล้วก็ข้อเสื่อม ชามือชาเท้าอันเนี้ยอะไรนะเขาเรียก
หลังสันหลังกระดูก
หมอนรองกระดูกสันหลังกระดูกอ่ะ
เออหมอนรองกระดูกนั่นแหละ
ทั้งตัว
แล้วก็
ทั้งตัวน่วมทั้งตัว
แล้วก็แล้วก็เสียง
เสียงอีก
อืม
สั่นใช่ไหมผมจะสั่น
ไม่ได้สั่นเสียงเสียงไม่ค่อยออก
จะให้ทำยังไงบ้างท่านเทวดา อาการสุขภาพไม่ดีเลยทั้งหมดเลย เกิดจากวิญญาณขันธ์ครอบทั้งหมดหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย รวมเลยกุมารด้วยแหละหนา ขันธ์ทั้งหมดนั่นแหละคราส่งผลหนาให้เห็นเป็นเช่นนี้เอ๋ย
มีวิธีแก้ไขไหม
วิธีมีอยู่แหละท่าน แต่มนุษย์นั้นจะทำได้ไหมเล่าเอ๋ย
ให้ทำไงบ้าง
กุมารกี่องค์กันเล่า
สาม
มันไม่ใช่แค่สามสิท่านเอ๋ย ข้าเห็นเป็นห้านั่นแหละเอ๋ย
อ่า เปลี่ยนเป็นห้า
นั่นแหละเลยนี่แหละหนอเช่นนั้นแล
อ้าวห้านี้มีอิทธิพลมาก และขันธ์ทั้งหลายมีอิทธิพลไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย มีอิทธิพลเลยนั่นแหละหนอ ตัวเขาถึงน่วมไปทั้งตัวพอ นั่นแหละหนอรับมาไว้ให้หนักใจ
แก้วิแก้ขันได้ไหม
ขันนี้แก้ได้แหละท่านเอ๋ย แต่เขาเลยต้องทำไปจนตาย ให้เขานั้นสวดมนต์ภาวนาไว้ศีลห้าไว้ให้ครบยืนยงเอ๋ยสวดมนต์ภาวนาอยู่บ้านก็ได้ท่าน แต่ต้องทำทุกวันจนตายนั่นแหละเอ๋ย
แล้วครอบเสียนครอบอะไรมีส่วนไหม
รวมกันหมดนั่นแหละท่านเอ๋ยเอามารวมตัวเลยนั่นแหละหนอ
อ้าวขันกับครอบ
มากมายเสียสิ้นคิดนั่นแหละพอ ทำให้ร่างกายหนอระบมไปหมดแล
อ่า
แล้วมีอีกอันหนึ่งครับไม่ได้บอก
อืม
เพิ่งจะนึกออก คือช่วงไอ้รับครูบาอาจารย์ที่สองเนี่ยครูบาอาจารย์ผมเขาให้ไปอัดเทป การทำพิธีบูชาครู เขาจะให้ผมเนี่ยเป็นเจ้าพิธี แต่ครูบาอาจารย์ที่มาทำพิธีเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในสายที่ผมรับ คนคนละนั่นกันเขาก็ให้ผมไปอัดเทป ผมก็อัดไว้ ตอนนี้เจ้าตัวเขาก็รู้ตัวไม่รู้มีใครไปบอกหรอกครับ เขาก็เรียกผมไปถาม ผมก็บอกว่าครับ ผมอัดจริง แค่นั้นแหละเขาก็ไม่ว่าอะไร <laughs> แล้วแล้วผมก็มาถอดออกเป็นตำราของผม แต่เวลาทำพิธีแล้วผมก็บอกกล่าวเขาทุกครั้ง
แปลวิชาเข้ามาเป็นวิชาตัวเอง
ครับ
อ่า
ก็เหมือน
เกี่ยวไหม
เหมือนรักพักจำอ่ะ ผมว่าต้องมีอ่ะ
มันเกี่ยวอยู่แล้วท่านเอ๋ย ให้เห็นเลยเช่นนี้นั่นแหละหนอ อายุปูนนี้แล้วล่ะพอ คงมากหนอทำอะไรไม่ได้แล ต้องให้เขาสวดมนต์ภาวนา
ครับ
ทำไปจนกว่าจะตายนั่นแล
อย่างนี้นะ มันมีเรื่องของวิญญาณทั้งขันธ์ทั้งวิชาครูทั้งครอบครู
ครับ
คงจะทำอะไรผิดผิดพลาดพลาด
ครับผม
ของเยอะเกินไป
ครับ
ทำให้ร่างกายน่วมไปทั้งหมด
ครับ
มีทางเดียว ถ้าดีที่สุด
ครับ
ถือศีลแปดอยู่ที่บ้านทั้งชีวิต ถ้าไม่ได้ก็ศีลห้าทั้งชีวิต
ครับผม
ตามนี้
ครับ
ถึงจะเบาบางลงส่วนกุมารสามดวงนี้ห้าดวงนี้
คือ คือหลวงพ่อที่ผมเสาะหาครูบาอาจารย์เนี่ย คือมันเกิดความไม่มั่นใจในองค์ของตัวเอง คือไม่มั่นใจองค์ก็หมายถึงว่า อย่างหลวงพ่อนะฮะผมผมรับหลวงพ่อเป็นองค์เงี้ย เวลาหลวงพ่อมาลงผมอย่างเงี้ย เอ๊ะ หลวงพ่อหรือเปล่า เอ๊ะ ผีมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อไม่มั่นใจอ่ะ
ครับครับมันมันมันคิดไปแบบนั้น
ก็เลยเปลี่ยนไปเรื่อย
ครับ ไม่ฮะก็ก็จะไปเสาะหาครูบาอาจารย์อย่างเงี้ย เพื่อจะให้แถลงอย่างเหมือนหลวงพ่อนี้
ไปหาคนยืนยันตามนี้
ครับแต่ผมไปที่ไหนก็
อ่าเอาเป็นว่า ทั้งหมดเนี่ยท่านเทวดาบอกมาแล้วว่ามันมีเรื่องขันมันมีเรื่องครอบครัว
รับรับองค์อย่างเงี้ยทั้งทั้งที่เรารับไว้แล้วอ่ะยังจะให้เรารับองค์อีกนั่น
มันเป็นเรื่องวิชา แต่ว่ามันมีเรื่องกุมารห้าดวงเนี่ย ต้องไปเกิดเขาต้องทำไงบ้าง
กุมารใช่ไหมท่านเอ๋ย เอาบุญเลยนั่นแหละหนอ บวชให้กุมารก่อนละพอศีลแปดหนอห้าสิบวันนั่นแหละเอ๋ย
ไปบวชถือศีลแปดห้าสิบวัน ให้ดวงวิญญาณเด็กกุมาร
ครับ
ชุดแรกให้ได้ก่อน
ครับ
ตามนี้
ครับผม
นอกนั้นก็ทำที่บ้านตลอดชีวิต
ครับ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ่า
มาที่นี่ได้ไหมฮะ
ที่นี่
ครับ
เรามีอยู่ที่ไหนอะบ้านเราอยู่ที่ไหน
ปากเกร็ดครับ
ฮะ
ปากเกร็ด
ปากเกร็ด
ปากเกร็ดก็มีวัดอะไรเขาก็ไปบวชได้
เขามีแต่เข้าพรรษาครับ มีแต่อุโบสถศีล
ห้าสิบวันเนี่ย
โอ้โหเกือบสองเดือนครับ
อ่า เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กัน แต่ว่าบวชให้เขาได้อยู่ได้ใช่ไหม
ได้ครับผมไม่มีปัญหา
อ่าตามนี้ เขาจะต้องการอะไรอีกดวงวิญญาณ
ชุดเด็กเสื้อผ้าแหละท่านเอ๋ย ชุดเด็กเลยนั่นแหละหนอ ห้าชุดนั่นแหละพอ เด็กชายหนอนั่นแหละทั้งหมดเอ๋ย เสื้อผ้ารองเท้าแหละท่านเอ๋ย อาหารเลยก็ได้นั่นแหละนะ อะไรก็จัดมากินได้หมดนะทุกอย่างเอ๋ย
ชุด ชุดนี้ชุดธรรมดาเหรอหรือชุดยังไงฮะ
อ่า เฉพาะเด็กปล่อยสัตว์ไหม
อาหารขนมน้ำและนม กินได้หมดนะท่านเอ๋ย เด็กไม่ขืนไม่ขัดใจเลย สุดแท้แต่เลยจะทำให้
เรื่องอาหารก็ไปซื้อให้เขาตามเซเว่นแบบนี้แต่เรื่องปล่อยสัตว์ต้องปล่อยไหม
ครับผม ครับ
ปล่อยสัตว์ควรปล่อยแหละท่านเอ๋ย ปล่อยให้เลยนั่นแหละหนอ หอยขมสามโลพอ ปลาไหลหนอห้าตัวนั่นแหละเอ๋ย กบอีกสามแหละท่านหนา ให้เห็นเช่นนี้แหละเอ๋ย
อ่าสังฆทานหนึ่งชุดตามนี้ แล้วบรรดา
อันนี้ทำใส่บาตรหรือยังไงฮะ ที่ว่า
ใส่บาตรก็ได้ไปถวายพระที่ไหนก็ได้เออตามเนี้ยรายการนี้
ครับ ครับ
คราวนี้บรรดาพลังงานขันเอ่ยครูเอ่ยวิชาอะไรต่าง ๆ นี่ ยังอยู่สงบเงียบเรียบร้อยดีไหม
ไม่หรอกท่านเอ๋ย ถึงทำตัวเขาเลยนั่นแหละหนอ ไม่เย็นไม่นั่นแหละพอ ร้อนรนหนอนั่นแหละในใจ ในกายก็มันไม่สงบ ในกายพบแต่โรคแต่ภัยแหละท่านเอ๋ย จึงให้เขาบำเพ็ญเพียรเลย ปล่อยเลยนั่นแหละหนา เสร็จแล้วให้กุมารเอาไปทิ้งครา อย่าเก็บไว้หนาไม่ควรเก็บไว้เอ๋ย
อ่า
หมายถึงองค์สังขารใช่ไหมครับ ของที่กุมารเนี่ย
ไหว้พระให้ดี ไม่ต้องไปยุ่งกับสังขงสังขารแรงสิ้นน่ะ
ครับ
ฟังให้ดีนะ
ครับ
ปล่อยเด็กไปห้าคนไปเกิด
ครับ
นอกนั้นของครอบอะไรต่าง ๆ เนี่ยนะ
ครับ
ไม่ไปพูดถึง
ครับ
ถือศีลไปตลอดชีวิต
ครับ
ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อย่าไปถามถึง ไม่ต้องไปเอาองค์เทพองค์เทพอะไรแล้ว
ครับ ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะปั่นป่วนอีก
ครับ
เข้าใจยังไปสงสัยไปอะไร ไม่ต้องไปทำตัว
แล้วแล้วที่องค์ของผมเนี่ยฮะ
ไม่องค์ไม่เอิงแล้วไม่เอาแล้วปฏิบัติไปอย่างเดียว
นะครับ
มันไปสั่นๆแบบนี้มันทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวผีแทรกอีก
ฮะ
ยิ่งอยากได้เนี่ย เรามันไม่ปกติอยู่แล้วป่วยด้วย
ครับ
เดี๋ยวผีก็มากินไส้อีกอะ่ะ ตอนนี้มันก็อยากจะกินอยู่แล้ว
น่ากลัวจะกินนะมั้งฮะ
กินอยู่แล้วแหละ แต่ว่า
เวลาพูดจะมีกลิ่นออก บางทีนอนเงี้ยเหม็นเหม็นสาบตัวเองอะ
อ่าผีมันกินอยู่แล้วไงเอาเด็กไปก่อน
นะ ครับ
พอจบแล้วก็ไปอยู่บ้านรักษาศีลตลอดทั้งชีวิต
ครับ
ตามนี้อย่าไปถามองค์อีกองค์อีกมันปลอมตัวมาเป็นองค์อีก
ครับ
มันก็เข้าไปกินอีก
อ๋อ ครับ
เข้าใจยัง
ครับผม
ตัดทิ้งไปเลยเรื่องพวกเนี้ย
ครับ
อ้าวจบ
มาคุณเมตตาครับ คุณเมตตา คุณเมตตาเชิญครับ คุณเมตตา